อ่ะกิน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  อ่ะกินเลยลูกกิน พี่จอนไม่กินทำไมอ่ะ ฮะ เป็นอะไร กินเลยแล้วลูก กิน อิ่มแล้วใช่ไหม ลูกอิ่มแล้วใช่ไหม จอน พี่เดี๋ยวให้พี่จอนกินข้าวก่อนนะลูกนะ อร่อยไหม บีให้พี่จอนกินข้าวก่อนลูก ให้พี่จอนอ้ำอ้ำอ้ำก่อนนะคะ เออพี่จอนเขาหิว บี บีเอ้ย เดี๋ยวให้พี่จอนกินข้าวก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวให้พี่จอนกินข้าวก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมามีเปิดหนูออกมา โอเคไหม วันดี วันดีวันนี้เลยลูกมา วันดีมาหาแม่มา อุ้ยอย่าตาโตสิลูก ให้น้องวันดีมากินข้าวก่อน นะคะ เอากินเลยลูกจอน กินให้อิ่มนะลูกนะ น้องวันดีเขากินแล้วมั้งป่านนี้ อิ่มยัง ฮะอู้หู อู้หู อู้หูคนหล่อ อู้หูคนหล่อเออ อย่างงับอ๋ออย่างงับฉันสิลูก กิน อุ้ยดูตูดเธอสิ <laughs> เอาตกลงจะไปไหนคะ ลูกจะไปไหน เออจะไปแล้วเนี่ยห้ามไปฉี่ตรงนั้นนะลูกนะห้ามไปตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวมานี่มานี่ จอนมานี่ ไม่ไปตรงนั้นลูก ไป ไปเดินเดินเดิน เดิน เออ วันดีวันดีหนูกินข้าวเสร็จยัง นี่เนี่ยดูตูดสิ ตั้ง3ถ้วยอยู่ในนี้ อะ ออกมาลูก น้องวันดี น้องวันดีจ๋า ลูกกินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมคะ อุ้ยดูตาโต อิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้ว เหรอ น้องวันดีลูกเมียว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  ลูกกินข้าวหรือยัง ฮะ เอออ่ะแล้วแต่หนู ปีนะพี่จอนนี่อยู่ไหน หึ พี่จอนนี่รถมานะลูกเดี๋ยวรถเหยียบหนูนะ ไป อุ้ยดูมัน เออเออเออ ฮะ ทำไมอ่ะ วาย ไปหาพี่จอนนี่ไป ไปหาน้องว่า ฮะ ไม่เอา ทำไม ทำไม ฮะ ทำไม ทำไมคะ เป็นอะไรเยอะไหมเนี่ย ฮะ เออ <laughs> อย่าเยอะ <laughs> โอ้ย ไปเดี๋ยวเขาว่าเอาได้เนี่ยตรงนี้น่ะ ไป <laughs> ไปเดินเดินลูกเดิน ไป ไป เออดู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  เออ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  ทำไมคะลูก อืม ทำไมคะ เออเออเออ อย่าเยอะ ไป มาทางนี้มาลูกมา พี่จอนมานี่มา มา มาไหม ห้ามไปฉี่ตรงนี้นะลูกนะ